ผีตองเหลืองคืออะไร ทำความรู้จักชนเผ่าลึกลับในป่าที่มีมาอย่างไร ทุกวันนี้มีอยู่จริงหรือไม่ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากกระปุก ดอท คอม นะครับ ผีตองเหลืองคืออะไร ทำความรู้จักชนเผ่ามะราบรี ชนเผ่าที่ถูกขนานนามว่าผีตองเหลือง สรุปเป็นคนหรือผี มีที่มาอย่างไร พบกับชนเผ่าที่ลึกลับในถิ่นภาคเหนือของประเทศไทย จากกรณีมีการแชร์ภาพการขนย้ายหญิงสาวชนเผ่ามะราบรี หรือผีตองเหลือง ที่เกิดอุบัติเหตุขณะงัดบ้านชาวบ้านเพื่อหวังขโมยของ เป็นบ้านบนภูเขาห้วยตำตอง ตำบลบ้านด่านนาขาม อำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์ แต่พลาดท่าถูกไม้กระดานหนีบคอจนเสียชีวิต กู้ภัยต้องจับศพมัดติดหลัง ซ้อนมอเตอร์ไซค์มาที่ใต้หุบเขาครับ โดยชนเผ่านี้เป็นกลุ่มชาติพันธุ์มองโกลอยดั้งเดิม เป็นกลุ่มชาวเร่ร่อนไม่ตั้งถิ่นฐานเป็นหลักเป็นแหล่ง เดิมมีถิ่นฐานอยู่ในเขตจังหวัดไซยบุรี ประเทศลาว ต่อมาเริ่มอพยพมาทางแถบภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ แถบภูกระดึง จังหวัดเลย ปัจจุบันอาศัยอยู่ในเขตอำเภอเวียงสา และอำเภอสันติสุข จังหวัดน่าน และกระจัดกระจายตามหมู่บ้านต่างๆ ในเขตจังหวัดแพร่ รวมถึงตามดอยสูงในป่าทางภาคเหนือของประเทศไทย ซึ่งหลายคนคงสงสัยว่ากลุ่มคนเหล่านี้เป็นใคร ทำไมถึงถูกขนานนามว่าเป็นผีตองเหลือง กระปุก ดอท คอม จะพาไปทำความรู้จักกับชนเผ่ากลุ่มนี้ครับ มราบรีสามารถแบ่งความหมายตามชื่อที่ได้มาคือมะละแปลว่าคน คำนี้ต้องอ่านควบกล้ำทั้งสองพยางค์เดียวกันนะครับ เป็นคำที่พวกเขาใช้เรียกชนเผ่าตนเอง ส่วนคำว่าบรีหมายถึงป่า ซึ่งเป็นความหมายที่เพิ่งมาเพิ่มตอนหลังๆนี้นะครับ จึงทำให้เกิดคำว่ามราบรี หมายถึงคนป่า แต่ชนเผ่านี้อยากให้เรียกพวกเขาว่าชนเผ่ามะละที่หมายถึงคนไม่ใช่มราบรีที่หมายถึงคนป่า เพราะพวกเขาไม่ใช่คนป่า เพียงแต่ใช้ชีวิตอยู่ในป่าเท่านั้นเองครับ ที่มาของคำว่าผีตองเหลืองที่ใช้เรียกชนเผ่ามราบรี คำนี้ไม่ใช่คำที่ชนเผ่าพื้นเมืองอยากได้ยิน กระทั่งภายหลังเริ่มมีคำว่าผีตองเหลือง เป็นคำที่คนภายนอกตั้งให้ ซึ่งพวกเขาไม่ค่อยชอบนัก เพราะพวกเขาคือมนุษย์ไม่ใช่ผี โดยคำนี้สืบเนื่องมาจากชนเผ่านี้จะมีการเปลี่ยนที่อยู่ใหม่ๆเรื่อยๆ เมื่ออยู่ได้ สองถึงสาม วัน ผู้นำครอบครัวจะคุยกัน บางครั้งการย้ายไม่ใช่ว่าอาหารในป่าหมด แต่เป็นเพราะเกรงกลัวมนุษย์จะไปรุกราน ฉะนั้นเมื่อมีคนแปลกหน้าหรือได้ยินเสียง คนเข้าไปใกล้ในเขตพื้นที่ของเขา ก็พาครอบครัวหลบหนีไปอย่างว่องไว โดยทิ้งไว้แค่เพิงพิงอาศัยมุงด้วยใบตอง จากใบตองสีเขียวสดก็เริ่มเหลืองและก็แห้ง ประกอบกับการชอบหายตัวอย่างว่องไว เมื่อเผชิญกับคนแปลกหน้า จึงทำให้คำว่าผีตองเหลืองมาจากคำคำนี้ครับ นอกจากนี้สาเหตุที่มลาบรีกลัวคนนั้น เล่ากันว่าเมื่อก่อนเคยมีญาติพี่น้องของพวกเขาถูกยิงตายต่อหน้าต่อตา จึงทำให้พวกเขาเกรงกลัวคนมาก ต้องย้ายไปเรื่อยๆ ไม่มีเป็นที่เป็นหลักเป็นแหล่ง ไม่กล้าส่งเสียงดัง ไม่กล้าสุมไฟเป็นกองใหญ่ ส่วนเรื่องอาหารการกิน จะขอของป่ากินเป็นอาหารเช่นเผือก มัน กล้วย หน่อไม้ สัตว์ป่า ผึ้ง เป็นต้น นอกจากนี้พวกเขาได้รับการปลูกฝังจากบรรพชนมาเป็นเวลาช้านานว่า หากอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งโดยไม่โยกย้ายไปไหน ผีร้ายจะส่งเสือให้มาฆ่าทำลายพวกเขา จึงต้องย้ายที่อยู่เกือบทุกๆ ห้าถึงสิบ วัน ซึ่งการปฏิบัติตามความเชื่อนี้สอดคล้องกับหลักสมดุลทางวิชาการบางประการนั่นคือ อาหารที่อยู่รอบบริเวณที่มันลดลงก็จะย้ายไปหาที่แหล่งใหม่ที่มีความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ประเพณีและพฤติกรรมวัฒนธรรมของชนเผ่ามลาบรี กรณีสมาชิกเสียชีวิตลงนะครับ ญาติพี่น้องจะช่วยกันทำศพ โดยการนำศพไปวางไว้บนแคร่ที่สามารถวางไว้บนต้นไม้ใหญ่ เพื่อป้องกันสัตว์ร้ายเช่น ไม่ให้เสือมาขุดคุ้ยกินศพ เพราะเชื่อว่าถ้าเสือได้กินศพแล้วอาจติดใจ และจำกลิ่นคนได้ ต่อมาพบว่ามีการฝังศพแทนทิ้งศพไว้ดังกล่าว และภายหลังจากการฝังศพจะโยกย้ายที่อยู่อาศัยทันที ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาไหนของวันก็ตามครับ ชนเผ่านี้รูปร่างเล็กแต่แข็งแรง บ้างก็ว่าเหมือนคนภาคเหนือแต่ผิวคล้ำกว่า เครื่องนุ่มห่มมีผ้าเตี่ยวหรือผ้านุ่ง ใส่เวลาเข้าไปในหมู่บ้าน เพื่อเอาของป่ามาแลกกับข้าวสาร เกลือ และของใช้ที่จำเป็น เช่น มีดหรือหอก เพราะโดยปกติหากอยู่ในกลุ่มพวกพ้อง พวกเขาจะเปลือยกายครับ ธรรมเนียมอย่างหนึ่งของชนเผ่ามลาบรีคือ ชายหญิงทุกคนต้องเจาะหูทั้งสองข้าง ตั้งแต่เด็ก รูหูที่เจาะมีขนาดยาวประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง เซนติเมตร โดยใช้ไม้ไผ่เหลาแหลมๆนะครับ แทงไปบริเวณติ่งหู สมัยก่อนมักจะ นำตอกไม้มาเสียบประดับร่างกาย และเวลาเจอกันก็ให้ดูสัญลักษณ์ที่ใบหูว่าเจาะรูหรือไม่ เพื่อให้รู้ว่าเป็นพวกเดียวกันครับ จากวิถีชีวิตดั้งเดิมสู่การทำอาชีพใหม่ ชาวมราบรีสมัยอาศัยอยู่ในป่าไม่ได้ทำอาชีพอะไร หาของป่ากินไปเรื่อยๆ จนกระทั่งภายหลังย้ายมาอาศัยอยู่กับชนเผ่าม้ง มีการรวมตัวกันเป็นชุมชน มีป้ายทางเข้าหมู่บ้านว่าชุมชนมราบรีผีตองเหลือง นอกจากนี้ชนเผ่ามราบรียังมีเครื่องดนตรีอีกด้วยนะครับ สมัยก่อนชนเผ่ามะระมีเครื่องดนตรีที่ใช้กันยามว่างอยู่บ้าง เช่น การเป่าใบไม้เป็นเพลง และการนำกระบอกไม้ไผ่มาทำเป็นกลองแล้วตีเป็นจังหวะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในป่าไม้หรือการตีกลองนั้นจะไม่ค่อยดังมากครับ หรือจะเล่นก็ต่อเมื่อมีความมั่นใจว่าบริเวณนั้นห่างไกลพอที่ผู้คนจะไม่ได้ยินเสียงครับ แต่ปัจจุบันเครื่องดนตรีสมัยก่อนไม่ได้มีการสอนต่อๆกันมา อีกทั้งกลุ่มคนรุ่นใหม่ก็เล่นไม่เป็น จึงไม่เห็นมีใครเล่นแล้ว จะมีก็แต่นำเครื่องดนตรีจากชนเผ่าม้งมาใช้เล่น เช่น แคนน้ำเต้า แล้วก็กีตาร์ เป็นต้นนะครับ สร้างบ้านพักด้วยไม้และสังกะสี มีการรับจ้างทำไร่ทำสวน ได้ค่าตอบแทนเป็นข้าวปลาอาหารบ้าง ส่วนสัตว์เลี้ยงบ้าง แต่ปัจจุบันชนเผ่าเริ่มจะหันมาทำไร่ปลูกข้าว ข้าวโพด เรียนรู้การเพาะปลูกต่างๆ จากชนเผ่าม้ง รวมถึงการเลี้ยงสัตว์เพื่อเก็บไว้กินเองและก็ขายบ้าง นอกจากนี้ยังมีอาชีพเสริมคือการถักเปที่ได้รับการสนับสนุนจากศูนย์พัฒนาและสงเคราะห์ชาวเขาจังหวัดแพร่ ปัจจุบันนี้ประมาณกันว่าจำนวนของชนเผ่านี้ในประเทศไทยมีอยู่ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน จึงนับว่าพวกเขาเป็นชนกลุ่มน้อยที่มีจำนวนน้อยที่สุดในประเทศไทยครับ นี่ก็คือความรู้เกร็ดเล็กน้อยของชนเผ่าผีตองเหลืองครับ ชนเผ่าผีตองเหลืองเขาไม่นิยมให้เรียกแบบนั้นนะครับ ให้เรียกว่าชนเผ่ามะละ มะระบรีนะครับ ก็แปลว่าคนป่า ที่จริงแล้วการเรียกคำว่ามะระบรีเป็นการไม่ให้เกียรติชนเผ่านี้อีกด้วยนะครับ ซึ่งเขาค่อนข้างที่จะไม่พอใจ เอาละครับผม ยังไงก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมกันดูนะครับ คลิปนี้ชอบกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้บ่าวต้นด้วยนะครับ สวัสดีครับ